ก็สวัสดีนะครับ ผมก็รอ 2025 MGM SS8 นะครับผมตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับ map Anime Weapon วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับผม ที่เป็น บอร์ดของ Christmas นะครับ ที่เป็นบอร์ด 20 นะครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ พี่มีร้านมาแนะนำนะครับผม ร้านชื่อว่าร้านชานมหวานเย็นนะครับผม รับบริการ รับกด game pass rate 8นะครับผม ก็เดี๋ยวมี map อะไรบ้างมาดูกันนะครับผม รับกด game pass Anime Weapon rate 8 ก็จะมีของที่อยู่ในเกมทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มีเกม Star Pass Potion Pack แล้วก็ Star Pack Exclusive Pack ออก game pass นะครับผมก็ราคาตามนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น QR code นะครับ ก็กดกันได้เลยนะครับ ก็จะมีของ Discord แล้วก็ Facebook นะครับ แต่สำหรับผมผมว่า Discord ง่ายสุดนะครับผม Facebook นี่ถ้าเราจะเข้าไปดูก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือบอร์ด quest นะครับผมที่ผมจะทำ quest วันนี้นะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับ อันที่หนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าให้เราไปตีโลกหนึ่งก็คือซาบูโซนี่นะครับผมนี่คือโลกหนึ่งนะครับผม ไปครับ ไปที่โลกหนึ่งเลยซาบูโซอยู่ตรงไหนนะครับผม ไปที่โลกหนึ่งนะครับ ไปที่โลกหนึ่งอันนี้นี่นะครับซาบูโซก็คือตัวนี้นะครับ ที่อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับ ทุกคนนี่คือซาบูโซนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เราปักธงไว้ก็ได้นะครับ ทุกคนเนี่ยเราปักธงเอาไว้นะครับผม แล้วเราก็ไปตีตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ตีทั้งหมดนะครับ <coughs> ตีทั้งหมดนะครับ100ตัวนะครับ เราก็จะได้น้ำยา damage มาแล้วก็เพชร100แล้วก็ EXP 3,000นะครับผม ไปครับ อันแรก quest จบเราก็กดเคมนะครับ น่าจะกดเคมหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละอันที่สองนะครับผม เราจะต้องไปตีโลก2นะครับ ก็คือฟิเซอร์นะครับผม เราไปตีฟิเซอร์ที่โลก2นะครับ โลกดราก้อนบอลนะครับทุกคน ฟิเซอร์อยู่ตรงไหนนะครับผม นี่นะครับฟิเซอร์ ฟิเซอร์ก็จะเป็นตัวนี้ครับฟิเซอร์เนี่ยไอหัวเขียวๆที่อยู่ตรงเนี้ยที่อยู่บนภูเขาเนี่ย4ตัวเนี่ย เราก็กดไอ้นี่ไปนะครับผม แล้วเราก็มาตีตรงนี้ นี่เราก็ได้อย่างละ8ตัวแล้วก็แป๊บเดียวก็ตันนะครับผมแป๊บเดียวก็ได้100นะครับผมก็อันนี้ก็คือโลกที่2นะครับผม สำหรับโลกที่สำหรับ quest ที่3นะครับผม quest ที่3ตีมาโค 1,000 ตัวนะครับผมโลกที่3จะได้ประมาณนี้เอ้ยโลกที่2เดี๋ยวผมโลกที่2ก่อน โลกที่2ตีฟิเซอร์500ตัวนะครับจะได้ขวดน้ำยาใหม่ Master Potion นะครับแล้วก็ reroll 1อัน แล้วก็ เพชรเขียวอีก100นะครับ EXP 3,000 นะครับผมอันนี้ก็คือโลก2นะครับ แล้วอันที่3นะครับผม เราไปอันที่3เลยนะครับ ไปโลกที่3นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามาโคตรงไหนนะครับนี่คือโลกที่3นะครับ Research Land นะครับทุกคน ไปโลกที่3นะครับผมมาโคอยู่ตรงไหนนะครับผม มาโคอยู่นี่นะครับมาโคจะเป็นตัวสีม่วงนี่นะครับจะเป็นตัวสีม่วงนี่นะครับนี่คือมาโคนะครับผม มันจะมีอยู่2จุดนะครับทุกคนนี่ก็คือจุดหนึ่งแล้วเราก็ปักธงเอาไว้ นี่นะครับปักธงเอาไว้นะครับทุกคนแล้วทีนี้ โลก3จะได้อะไรบ้างนะครับผมโลก3ตีมาโคทั้งหมด 1,000 ตัวนะครับผมจะได้ potion Christmas 1 2อันนะครับ mastery 1อัน luck 1อันแล้วก็เพชร100แล้วก็ reroll 1อันแล้วก็ EXP 3,000 นะครับผม อันนี้คือโลกที่3นะครับผม โลกที่4นะครับโกโจนะครับผม โกโจนี่อยู่ตรงไหน โกโจอันนี้เป็นบอสเป็นบอสลับนะครับทุกคนอันนี้เป็นบอสลับนะครับผม อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับโลกที่ กลับไปที่โลกที่2นะครับทุกคนกลับไปโลกที่2นะครับผม เรากลับมาโลกที่2ใช่ไหมแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็กระโดดไปเหมือนเดิมนะครับโลกที่2นี่คือโลกที่2อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปที่บอสลับนะครับผมนี่นะครับบอสลับตรงนี้เลยนะนี่คือบอสลับนะครับ แล้วเราก็ไปตีตัวนี้นะครับผม อันนี้คือโกคูนะครับไปตีตัวนี้นะครับผมทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับผม โลกที่4ไอ้ไม่ใช่โลกที่4 quest ที่4นะครับผม ตีกับโกคู100ตัวนะครับผม ก็จะได้น้ำยา damage 2อัน master 4อัน แล้วก็ lucky 1อัน reroll 1อัน แล้วก็ เพชรเขียว100นะครับผม แล้วก็ EXP นะครับผม สำหรับจบนะครับแล้วไป quest ที่5นะครับผม quest ที่5นี่ก็ตีบอสลับเหมือนเดิมนะครับผม ไปที่โลก3นะครับ ไปที่โลก3ไปที่โลก3นะครับ บอสลับอามาโดอยู่ไหนนะครับผมนี่นะครับ เราก็ มันจะเป็นหนวดขาวนะครับ ทุกคนตรงนี้จะเป็นหนวดขาวนะ นี่นะครับ เราก็วิ่งมาตรงนี้แล้วทีนี้อยู่ในนี้ครับ ก็คือไอ้ตัวเขียวที่อยู่บนเขานะครับผมก็คือตีตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้คือหนวดขาวนะครับอามาโดนะครับผมเห็นไหมอามาโดนะครับอามาโด เดี๋ยว ดูชื่อมันก่อน ไม่ทันแล้ว นั่นแหละ จะต้องมาตีตัวนี้นะครับ ทุกคนอามาโดนะครับผม ตีอามาโดตัวนี้กี่ตัวนะครับผม quest ที่5ใช่ไหม quest ที่5อามาโด500ตัวนะครับ แล้วก็จะได้ mastery 100%นะครับผม ไป quest ที่6นะครับ quest ที่6นี่จะแตกต่างลงไปเลยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำภารกิจ Dungeon Easy 5 ครั้งนะครับผม5 ครั้งนะครับ ก็คือลง5รอบอะครับ ก็จะได้ น้ำยา damage นะครับผม น้ำยา damage 2ขวด เพชรเขียว100 EXP 3,000 นะครับผม นี่ก็คือ quest ที่6 quest ที่7นะครับ quest ที่7อันนี้ซาโซลากินะครับผม อันนี้เราจะต้องไปที่ ในไอ้นี่นะครับผม quest ที่7นี่เราจะต้องไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ Christmas event นะครับ ซาโครากินะครับ เราจะต้องไปที่ Christmas event นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมปักธงก่อน Christmas event เดี๋ยวนะมันต้องเป็นตัวนี้สิ เดี๋ยวผมต้องปักธงตรงนี้ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ ตัวนี้เลย ตัวที่อยู่หน้าบอร์ดนะครับ ผมสโกลากินี่นะครับ ก็นี่นะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตีตรงนี้ก็ได้นะครับผม โลกที่7ได้อะไรนะครับได้โลกที่7ได้ ได้น้ำยาใหม่2ขวด ได้น้ำยา Christmas potion 2ขวด น้ำยา mastery 2 4ขวด เพชรเขียว100แล้วก็ EXP EXP 3,000 นะครับผม แล้วก็ไป quest ที่ 8 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราจะต้องลง dungeon นะครับ กลางนะครับผม 5 ครั้งนะครับ เหมือนกัน 5 ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะได้ ขวดน้ำยา damage มา 2 mastery 4 lucky 2 reroll 1แล้วก็ เพชรเขียว 100 EXP 3,000 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ โลกที่ 7 โลกที่ 8 โลกที่ 9 นะครับ โลกที่ 9 เราจะต้องไปตี โมคุชิโบะนะครับโมคุชิโบะอยู่ไหนนะครับผมโมคุชิโบะก็คือ ตัวที่ผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับโมโคชิโบะอยู่นี่นะครับไม่ใช่นี่ไม่ใช่ โมโคชิโบะ อ๋อโมโคชิโบะไอ้นี่ ตัวโลกโลกนี้นะครับ ตัว demon นะครับ ไปที่โลก demon นะครับผมทุกคน อันนี้เป็นบอสลับของโลก demon นะครับผมนี่แล้วเราก็เดินไปตรงนี้นะครับ เราเดินไปนะครับ เดินเดินไปเดิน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  แล้วเราก็กระโดดไปนะครับ อยู่นี่นะครับผมทุกคน อยู่ใน Emerald นะครับผมนี่ก็คือในนี้นะครับอันนี้คือตัวโอโคชิโบะนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม ตีตัวนี้ทั้งหมด โอโคชิโบะ โอโคชิโบะ นี่นะครับผม500ตัวนะครับผมจะได้ น้ำยาใหม่4ขวด reset ไอ reroll 1อันเพชร100แล้วก็ EXP 3,000นะครับผม ไปโลกที่10นะครับโมลิกนะครับผมโมลิกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในChristmas เหมือนเดิมนะครับผมโมลิกนะครับ ไปที่ Christmas นะครับ โมลิกอยู่ไหนนะครับผม โมลิกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมสีฟ้าเลยนะครับโมลิก นี่นะครับโมลิกนะครับผม โมลิก โมลิกนะครับ เราจะต้องตีโมลิก 1,000 ตัวนะครับ ได้ mastery 100%นะครับผม แล้วก็11นะครับผม เราจะต้องไปตี ฟีดนะครับ ก็คือของโลก6นะครับ ฟีดของโลก6นะครับผม ไปที่โลก6นะครับ ไปที่โลก6ฟีดนะครับฟีดอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็คือตัวน้ำแข็งนะครับ ตัวน้ำแข็ง ฟีดนะครับ แล้วเราก็เดินตรงนี้ลงไปนะครับผม เดินลงไปลงไป นี่นะครับ อยู่ในอมรอนนี่นะครับผม ฟีดอยู่ในนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผม ฟีดนะครับ ตีทั้งหมด ฟีด ฟีดนะครับ ตีทั้งหมด 1,000 ตัวนะครับผม ได้น้ำยา Christmas 2 mastery 1แล้วก็ เพชร100 EXP 3,000 นะครับผม มาอันที่2นะครับ Mega Boss นะครับผม Mega Boss อันนี้นะครับ เราจะต้องตี Mega Boss ก็คือ1ตัวนะครับผม เนี่ยก็คือเกิดที่โลกไหนแล้วก็ไปโลกนั้นนะครับผม แบบว่ามันเกิดที่ Social Model ชุย Society นะครับผมไปที่โลกของ Society นะครับผม เราก็คิดแต่ตีทุยเราก็ตีแค่1ตัวนะครับทุกคน เราก็ไปตีนะครับ แล้วเราไปตีนะครับนี่นะครับตีนะครับ แล้วเราก็จะได้ภารกิจ1ตัวมานะครับผมเนี่ย12ใช่ไหม Mega Boss นะครับตี1ตัวนะครับ จะได้ damage ขวด damage 1 mastery 1 lucky 1แล้วก็ reroll 1แล้วก็เพชร100 XP 3,000นะครับผมอันที่13อันที่13ก็เหมือนเดิมนะครับผม อันที่13จะลง dungeon hard 5ครั้งนะครับผมก็จะได้ขวดน้ำยา damage 1 mastery 1 lucky 1 reroll 1แล้วก็เพชร100 EXP 3,000นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ปกติ อันที่14นะครับอันที่14เราจะต้องไปตีคิไลนะครับผมก็คืออยู่ใน โลกของ Christmas นะครับผมไปที่โลก Christmas นะครับทุกคน คีไลนะครับคีไล หลังๆจะอยู่ในโลกของ Christmas หมดเลยนะทุกคนคีไลก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยอันนี้คือคีไลนะครับผม คีไลได้อะไรบ้างนะครับผมคีไล เมื่อกี้ถึงไหนละ นี่นะครับ14คีไลท์นะครับผม จะได้ขวด damage 1 mastery 1 lucky 1 reroll 1แล้วก็เพชร100นะครับผมแล้วก็ EXP 3,000นะครับผม ตีตัวนี้เสร็จนะครับเราก็ไปตี นอสนี่นะครับผมก็คืออันที่15นะครับอันที่15เราจะต้องไปที่โลกของมารีนฟอร์ดนะครับทุกคน โลกมารีนฟอร์ดนะครับโลกมารีนฟอร์ดนะครับผม มารีนฟอร์ดเราไปตีตัวนี้นะครับมารีนฟอร์ดเราไปตีบอสนะครับเป็นบอสธรรมดานะครับทุกคน นี่นะครับตัวนี้เลยนะครับเราจะต้องเข้าไปในนี้ แล้วเราก็ไปตีมันนะครับทุกคนแล้วก็ ตีบอสตัวนี้ก็จะได้15ใช่ไหม 15จะตี15นี่ตัวตีตัวนี้ 1,000 ตัวแล้วก็ได้ mastery 100นะครับ ไปที่ 16 นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้จะแตกต่างจากอันแรกนะครับ เราจะต้องตี mega boss 5 ตัวนะครับผม เนี่ยครับมันก็รอไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แน่นอนก็ต้องรอก่อน ก็จะได้ขวดน้ำยา damage 1 mastery 1 lucky 1 reroll 1แล้วก็ EXP 3,000 แล้วก็ เพชรเขียว100นะครับ อันที่16เสร็จแล้วใช่ไหมไปอันที่17นะครับ เราจะต้องไปตี เลโกจิเลโกรินะครับผมก็คืออยู่ในโลก Christmas เหมือนกันนะครับผมไปอยู่ในโลก Christmas นะครับ ตีตัวไหนนะครับผม ตีตัวนี้เลยนะครับตีตัวนี้เลยไอตัวสีเหลืองนี่นะครับทุกคน นี่นะครับตัวนี้นะครับผม ตีตัวนี้นะครับผม ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 5,000 ตัวนะครับผมจะได้ขวดน้ำยา damage 1 mastery 1 lucky 1 reset 1แล้วก็เพชร 3,000 ไอ้เพชร100 EXP 3,000 นะครับ แล้วก็ ไปตีจากิโฟนนะครับผมจากิฟุนนะครับผมจากิฟุน ตัวนี้เราจะต้องไปตี โลกที่ 9เราต้องไปโลกที่ตีโลกที่9นะครับทุกคน ตัวนี้เราจะต้องไปตีโรจิฟุน จำไม่ได้ละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมคิดก่อนจำไม่ได้ละเดี๋ยวโรกิฟุนใช่ไหม เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ ไหนวะ นี่นะครับชื่อตัวนี้เลย ตัวพกดำนะครับภาพพกดำนะครับทุกคน ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้เลยอันนี้คือโรจิฟุนนะครับผม ก็คือตีตัวนี้นะครับผมตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีโรจิฟุน ตัวนี้จะต้อง 1,000 ตัวตีให้ได้ 1,000 ตัวได้น้ำยา1มัด damage 1 mastery 1 lucky 1 reroll 1แล้วก็ EXP 3,000 เพชร100นะครับอันที่19นะครับเรากลับไปที่โลกของ Christmas เหมือนเดิมนะครับผม กลับไปที่โลก Christmas นะครับ เราจะต้องไปตีบอสนะครับผม สองตัวนี้คือ ต้องหาดีๆนะครับหายากมากครับผมก็คือตีโลกของบอสนี้เอ้ยโลกของอันนี้นะครับผมก็คืออันนี้นะครับตัวนี้เลย ได้อะไรบ้างนะครับผม ได้ ตีเซลิน 1,000 ตัวนะครับ จะได้น้ำยา damage 1 mastery 1 lucky 1 reroll 1แล้วก็ EXP 3,000 แล้วก็เพชรเขียว3เอ้ย100นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ค้นหาดีๆนะครับผม แต่สำหรับปัจจุบันผมว่าน่าจะหาเจอกันหมดแล้วแหละ ก็เป็นบอสลับตัวสุดท้ายของโลก Christmas นะครับ ก็คืออยู่ตรงไหนนะครับผม เราตีตัวนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปไหนนะครับ เราเดินไปตรงข้างหลังนี่นะครับผมทุกคน ตีตรงข้างหลังนี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นบอสลับนะครับ ทุกคน อันนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับบอสลับเราเดินตรงมานะครับ ผมแค่นี้แหละ แล้วเราก็บอสลับมีอะไรบ้าง ที่บอสลับก็จะมี มาได้ mastery 100%นะครับผม อ่ะก็คงครบถ้วนนะครับทุกคน สำหรับคลิป mission boss นะครับ เอ้ย mission board นะครับ ก็คือเป็นโลกของ Christmas นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ อู้เวลาพอดีเลย 20 นาที ก็ขอบคุณสำหรับ คนเข้ามาดูนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะช่วยได้หลายคนที่ไม่ค่อยรู้นะครับผม ก็ผมก็ทำคลิปไม่ค่อยเก่งมาก แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก็ทำไม่ดีมากแล้วก็ไม่น่าแย่นะ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ ผมมี stream ทุกวัน สวัสดีครับ